โทษเดี๋ยว อุ้ยมันมา นี่ไง นี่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  ชิดนี่ ชิดในแล้วอ่ะพี่ตีเลย
เรื่องแล้วก่อน
โดนแล้ว โดนเขาแล้ว เฮ้ยปลาช่อนนี่ว่ะ โอ้ยหลุด เออ
นี่แหละอุปสรรคคือต้นไม้นี่แหละ
จะเสียเปรียบกับต้นไม้
โอ้ยปลาช่อนกัดดุด้วย เฮ้ยหลุดไปแล้ว มันกัดเบานะ มันดูดจุ๊บเดียว ไม่ได้วัดด้วย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
Okay.
เปิดเบรกออกหน่อยกัน
ฮะ
เปิดเบรกออกหน่อยกัน นี่แม่งเอาซะแน่นเปี้ยเลย
ขายขาดได้นะ
บ่อ
ฮะ
โยโย
เขาตกหน้าดินอยู่
สามบ่อเดินได้รอบเลย
อ๋อ
บ่อแรก โอ้ยมายาลาบเลย
ใช่
มายาลาบเลย ติดน้ำอยู่ แล้วติดน้ำก็หลุด
ขึ้นไปอีกได้ไหมเนี่ย โอ้โหโดนแล้วโอ้โห มานี่มานี่ ตัวนี้กัดโคตรแรงเลยท่านผู้ชมเอ้ย
Okay.
เดี๋ยว gripper โอ้โหโอ้โหดิ้นดิ้นดิ้น มาแล้วโอ้โหปลาช่อนครับ ไข่อ้วนเลยอ่ะอ้วนๆเลยอ่ะดูดิ ถ้า สะอาดมากอ่ะขาวโบ๊ะเลย กัดเหยื่อ อันนี้ออสจัมครับผม
Okay.
วันนี้เราอยู่กันที่ ท้ายเขื่อนป่าสักครับวันนี้มาหา ปลาช่อนปลาชะโดกระสูบถ้าได้นะ ก็ วันพักผ่อนครับ มาหาสูดอากาศบริสุทธิ์
Okay.
โอเคครับเดี๋ยวตามต่อครับโอ้ยตัวนี้สะใจมาก ว้าวว้าว นี่
ขึ้นก็หวานไม่ทัน
พี่เขาใจดีมากเลยเนี่ย สุดยอดเหยื่อผมติดแล้วขาดนะเขาอาสาดำน้ำให้ สุดยอดเลยชาวบ้านที่นี่ใจดีครับ
โอ้โหติดต่อ
ติดต่อไม้เหรอพี่ มาแล้วโอ้โห
ต้องถึงตรงนี้
ยอดเลยลูกพี่ ติดคายเก่าเหรอพี่ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ครับ
Okay.
มันเป็นคลองอยู่เข้าไปนี่
อ๋อ
มันก็ไม่ลึกหรอก ในแม่น้ำลึกกว่า
สุดยอดเลยต้องขอบคุณพี่พี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อออม
ชื่อออมใช่ไหมพี่อยู่แถวนี้เนาะ
หาก็อยู่เนี่ย
อ๋อนี่
ก็ทำงานเนี่ยคนทางเนี่ย
สุดยอดครับ พี่ออม เลยครับท่านผู้ชมเว้ย หมายโคตรสวยด้านหลังอะดูดิ นะ บ้าไปครับเดี๋ยวตามดูมีตัวเปล่าไม่รู้ โอ้ย ปลากระสูบนี่หว่าพี่ เห็นตัวเลยอ่ะ โอ้โห ถอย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  ห่าเอ้ยมันไม่เอาแล้วว่ะ แม่งดันมันไล่มายันเนี่ยข้างหน้าบ้านผมเลยแหละ <laughs> แล้วแม่งก็ไม่กัด ใช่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 ดอกเนี้ยใช่ ต้องนั่งคุกเข่าเลย ไอ้เหี้ยปลาอะไรวะ เจอกูอะ ใช่ แม่งอยู่หลบอยู่แถวต้นไม้อะกอไม้อะ จะกัดก็ไม่กัดให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเนอะ ครับ เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย มันต้องอย่างนี้ มา เฮ้ย เป็นไง รอจิบตั้งนานตัวเนี้ย ต้อง gripper แล้วไม่ไหวไม่ไหว ลากขึ้นมาเลยครับท่านผู้ชมเว้ยโคตรโหด อ่ะเอ้ย โอ้โห ชะโด อุ้ยไซส์โลเลย น่าจะโลนะตัวเนี้ย
Okay.
บ้า คือ ตอนแรกอะผมตีกบไม้ แล้วทีนี้มันดันน้ำใส่หลายรอบแล้วมันไม่ยอมกัด ผมเลย ลอง ทั้งใช้ใบพัดก็ไม่กัดอะไรก็ไม่เอาเลยลองตัวนี้ดู นี่ ดำน้ำประมาณ เกือบศอกอะครับผมท่านผู้ชม เนี่ย เห็นมันจิบอยู่นู้นไกลๆก็เลยลองตีดู มันมากัดอยู่ข้างหน้าเนี่ย ไม่รู้กล้องจะเห็นหรือเปล่านะน่าจะเห็นอยู่นะช็อตนี้ โคตร หืม โอเคโอเค โอเคครับผม โคตรมันเลยวันนี้ เอ้ยแจ๋ว
Okay.
นู่นไง ดีนะตรงนี้ยังมีช่องให้ตีอ่ะถ้าไม่งั้นนะเรียบร้อยเลยเนี่ย <laughs> ใช่ปะวะใช่ปะวะ ใช่ปะวะ อย่าโยกดิ <laughs> ถ้าโยกเดี๋ยวฟู่ <laughs>
เสียงโอ้ย
เออ อะไรนะ
ได้ยินแต่เสียงโอ้ยเลยเหรอ
เมื่อกี้นะ <laughs> อุ้ยโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้วพี่ตั้มโดนแล้ว เดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ
มาแล้วครับ
มาแล้วโดนมาแล้ว
มาแล้ว ยนใส่ปากเลย
ชะโดจิบลากเลยลากเลย
เย้
เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ตีใส่ปากพอดีเลย
เฮ้ยบอกแล้วเหยื่อตัวนี้มันเด็ด
คิปเปอร์
gripper อยู่นู่นที่กระเป๋า สวยงาม มันคว้ามับเลยใช่ไหม
เออ ไม่คิดว่าจะตีไปแล้วว่ามันไม่เลยหัวมันด้วยไง
อ๋อไม่ถึง
เออ <laughs> มันไม่ถึง ยังขึ้นฝั่งเนี้ยขึ้นดี 2-3 ตัว
เป็นไงเป็นไง
ป้าถ่ายรูปเปล่า
เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวอัด นี่ก่อน
วะโอ้ย หัวมับเลย หลุดพอดี หยุดดิเฮ้ย
โขกหัวซะ
เอออาปากอาปากอาปากเอออาปากอาปากเออนั่นแหละจบ เอานะ เหยียบเหยื่อทะลุเกิบ ครับผม ตัวแรกของวัน
เสียงหน่อยรถไถมา
สวย
เฮ้ยตีจิบนะตัวนี้
ตีจิบครับตีจิบชะโดเขื่อน
ใช้เหยื่อ เฮ้ย
ตัวแรกของวันครับตัวแรกของวัน ไม่รู้ ทีแรกขึ้นไปนั่งแล้ว
<laughs>
ครับผมขอบคุณครับ
หูไม่ตรง ติดหญ้าติดหญ้า <laughs> หญ้ากระชาก ซ้ำ เว้ยเว้ยพี่ตั้มโดนอีกแล้วว่ะ
กระเป๋าเปียกหมดแล้ว
อุ้ยโอ้โหเหี้ยเอ้ย ตกใจ ดูว่าปลาแหลกที่ไหนได้เกี่ยวกิ่งไม้ <laughs> อย่าเปื้อยเลย เฮ้ย นี่ ไซโลอ่ะ ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลา อันสมควรแล้ว วันนี้เราอยู่กันที่ท้ายเขื่อนป่าสักครับผม มาเลาะมาเรื่อยๆ มาเจอหมายนี้ก็อยู่นานหน่อยเพราะว่า <laughs> ชะโดจิบเยอะครับ ก็ ช่วงนี้โควิด ร้ายแรงมาก ยังไงก็อย่าลืมใส่แมสล้างมือกันด้วยนะครับ เป็นห่วงสุขภาพ ก็ดูแลตัวเองดีๆ วันนี้ผมอยู่กับพี่ตั้ม นะ มากัน 2-3 คน ก็ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยละกันนะครับ โอเค ไปครับ